อัปเดตข่าวสารนะคะของสาวๆแบ็คพิงค์ค่ะ พี่ซูโรเซ่มีการเคลื่อนไหวผ่านทาง IG ของเธอ โดยพี่ซูค่ะมีการแซวตัวเองด้วยนะคะว่า สาวค่ะที่ฉันพบในโตเกียวแหมสวยใช่ไหมล่ะมีการแอบแซวตัวเองด้วยนะคะพี่จีซู ส่วนเจ้าแชงค่ะก็คือสาวน้อยค่ะผู้รักงานศิลปะตัวจริงเลยนะคะ แต่ยังไงเนี่ยเธอก็ไม่ทิ้งงานแม่ค้าค่ะ เพราะว่านอกจากจะมาปั้นโอ่งให้กับเราได้ดูกันแล้วเนี่ย เธอค่ะก็ยังมีการนะคะมาขายผลิตภัณฑ์ค่ะดูแลผิวหน้าของซันวาซูอีกด้วยค่ะ ส่วนยายเกียวก็มีโฆษณาของโซจูนะคะเปิดเผยออกมาเพิ่มเติมนะคะ และก็ปิดท้ายค่ะด้วยป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่สวยๆนะคะของน้องลิซ่าค่ะ ที่ทาง Bvlgari จัดให้ในเกาหลีนะคะ บริเวณห้างย่านโคเอกมอลล์ค่ะ คือสวยมากๆเลยนะคะ คุณพ่อเจซีบาบินจัดให้แบบจัดเต็มจริงๆค่ะ แล้วก็เห็นทาง The Standard Pop นะคะ มีการรายงานว่า Bvlgari ค่ะ เตรียมตัวเปิดตัวซีรีส์สารคดี Inside the Dream นะคะ จะฉายในวันที่ 13 กันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ เป็นซีรีส์เกี่ยวกับเบื้องหลังการทำงานของแบรนด์ Bvlgari แล้วก็จะเปิดฉายครั้งแรกนะคะ ที่เทศกาลภาพยนตร์โตรอนโต International Film Festival ค่ะ หรือเรียกย่อๆว่า TIFF นะคะ ที่ทางแบรนด์ค่ะเป็นผู้ร่วมจัดงานในปีนี้ และก็พร้อมกันกับว่าจะฉายให้กับคอแฟชั่นทั่วโลกได้ดูด้วยนะคะ สามารถรับชมผ่านทาง Prime Video ค่ะ ในวันที่ 13 กันยายนที่จะถึงนี้อีกด้วยแหมน่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะเปิดเผยแบบถึงเบื้องหลังเนาะในการผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมานะคะ แล้วก็รวมไปถึงการเลือกไอเทมค่ะ แต่ละชนิดนะให้กับเหล่าบรรดาเซเลบริตี้แต่ละคนนะคะสำหรับสวมใส่ในการเดินพรมแดงกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่านะ 13 กันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ มีสารคดีดีๆนะคะ เตรียมตัวมาให้กับเราได้ชมกันอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า